สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 วันนี้ดร.แต๋วก็อยากจะมาเล่าความฝันของ เสี่ยป๊อกนะคะ เสี่ยป๊อก ช่องกบนานะคะ ขอบคุณเสี่ยป๊อกแล้วก็กบนามากนะคะ ความฝันของเสี่ยป๊อกนะคะ ดร.แต๋วว่าน่าจะเป็นหวยออมสิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ลองมาฟังเนาะว่าทำไมดร.แต๋วถึงมองว่าหวยของ เสี่ยป๊อกเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อธนาคารออมสินก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะซื้อเลข รัฐบาลไทยก็ได้นะคะ แต่มันคนละเลขนะลองมาฟังซิว่ามันเป็นยังไงเนาะ
นี่เพิ่นเขียนตัวเลข3ตัวนะครับให้เมียไปซื้อในฝัน แต่ว่าเมียบอกว่า216ข่อยซื้อบ่ได้ เขาอั้น316ข่อยซื้อบ่ได้เขากะอั้น716ข่อยซื้อบ่ได้เขากะอั้น813ข่อยซื้อบ่ได้เขากะอั้น อันนี้คือในความฝันนะครับเสี่ยป๊อกเพิ่นเขียนตัวเลขตัวนี้แล้วให้เมียซื้อเมียไปซื้อบ่ได้เพราะเขาอั้น แต่ว่า มันซื้อบ่ได้เขาบ่รับเขาอั้นเพิ่นก็เลยเอาเงิน 4,000 เนี่ย มาซื้อ946แต่ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้
ขอบคุณกบนาขอบคุณเสี่ยป๊อกมากค่ะที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของเสี่ยป๊อกก็คือ เขาอะเขียนเลข4หางไป เขียนเลขแล้วนะ4หางแล้วก็ให้แฟนให้ภรรยาของตัวเองเนี่ยไปซื้อให้หน่อยปรากฏว่าภรรยาบอกว่า เลขมันอั้นหมดเลยไอ้4หางเนี่ยก็เลยรวบรวมเงิน 4,000 บาทเนี่ยไปซื้อเลขเดียวเลขเดียวก็คือ946ทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อตัวเดียวเนี่ยหางเดียวเนี่ย3ตัวเนี่ย 4,000 บาทเนาะเขาก็เลยโมโหกันเนาะเหมือนแบบเสี่ยป๊อกก็โมโหอะไรประมาณนั้นก็เลย ประมาณนี้แหละ ดร.แต๋วมองแบบนี้ว่าเลข16เนี่ยเลข16ก็จะเป็นหมายเป็นตัวแทนเป็นหมายถึง สลากกินแบ่งรัฐบาลหวยจะต้องออกทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนเนี่ยอันนี้คือสื่อถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแล้วเลข7117ก็คือพระราชบัญญัติ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพ.ศ. 2517นะอันนี้จะมองในเรื่องของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วน83ก็คือ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยครบรอบ83 ปี83 ปีนะ แล้วก็มาบอกว่าไอ้ตรงที่เขาบอกว่ารวบรวมเงิน 4,000 บาทเนี่ยมาซื้อตัวเดียวเนี่ยอันนี้ดร.แต๋วมองในเรื่องของพันธบัตรเพราะว่ามันเป็นพันไงอันนี้มันต้อง 4,000 เนาะเขาพอ 4,000 แล้วก็มันเป็น เหลืออยู่แค่ใบเดียวอย่างเงี้ยเหลืออยู่แค่ใบเดียวก็คือ เป็นพันธบัตรดร.แต๋วมองเป็นพันธบัตรแล้วถ้าพันธบัตรเนี่ยก็จะต้องเป็นของธนาคารธนาคารก็ต้องธนาคารออมสิน ถ้าธนาคารออมสินเพราะว่าอันนี้เขารวบรวมทั้งหมดไงคำว่าออมไงออมสินเนาะออมก็คือเอามารวมกันเนาะเอามารวมกันแล้วก็ไปซื้ออย่างไปซื้ออันเดียวรวมกันมาซื้ออันเดียวเขาเรียกว่า ธนาคารออมสินพันธบัตรซื้อพันธบัตรออมสินนะเนาะ แล้วเขาหมายถึงอย่างนี้เขาตัดสินใจไงตัดสินก็คือออมสินเขาตัดสินใจเลยนะว่าไหนๆมันก็อั้นแล้วนะฉันก็เอาเลขที่ฉันชอบดีกว่าแสดงว่าเขาตัดสินก็คือออมสินนะอันนี้จะเกี่ยวกับธนาคารออมสินไปหาเลือกซื้อได้เลยนะ ธนาคารออมสินเนี่ยแล้วก็กลับเลขด้วยนะกลับเลขเพราะว่ามางวดที่แล้วงวดที่แล้วนะที่ปู่ยอดเขียนไว้อย่างนี้ในฝันน่ะมีผีมาบอกปู่ยอดมันเหมือนมีเลข1แล้วก็มีเลข6แล้วก็เลข4อยู่ข้างใน เลข4ก็คือ1เมษายน1เมษายนนะก็คือวัน ธนาคารออมสิน1เมษายนเนี่ยเป็นวันธนาคารออมสิน เลข4ก็เลยมาอยู่ข้างในออมก็คือห้ามออกไปห้ามออกไปนะห้ามออกไปอย่างเงี้ย ห้ามออกไปนะ ก็หมายความว่า เก็บกักเขาเรียกว่ากักก็ได้นะกักตัวก็คือเก็บออมนะห้ามออกไปไหนนะก็หวยก็เลยออก 4664นะรู้สึกว่าจะเป็น46เนาะเป็น46เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ว่าวันที่1เมษายนเป็นวันธนาคารออมสินอันนี้หวยธนาคารออมสินเมื่อวันที่แล้วออก46ข้างล่างนะ อันนี้ก็คล้ายๆกันอันนี้เลข4เลข9เลข4เลข6หมายความว่าอย่างนี้รัชกาลที่6นะคะรัชกาลที่6ก็นี่เลยนะคะ คลังออมสินคลังออมสินแห่งแรกนะคะสังกัดกรมพระคลังมหาสมบัติกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะคะพ.ศ. 2456 ถึงพ.ศ. 2471 นะคะรัชกาลที่6นะคะก็ พระบรมราชานุญาตประกาศใช้พระราชบัญญัติคลังออมสินพ.ศ. 2456 ก็คือเลข6ตัวนี้นะเลข6อันนี้คือรัชกาลที่6แล้วก็ ประกาศแต่พระราชบัญญัติคลังออมสินเนี่ยเนาะเมื่อวันที่1เมษาก็คือเลข4เนาะ1เมษาก็คือเลข4แล้วต่อมา รัชกาลที่9รัชกาลที่9นะคะก็ยกฐานะนะคะคลังออมสินเป็นธนาคารออมสินนี่นะคะรัชกาลที่9ยกฐานะคลังออมสินเป็นธนาคารออมสินแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยเรามาดูซิว่าเราจะ ตราสารหนี้มันเป็นยังไงเนาะมันคือพันธบัตรฉบับแรกของประเทศไทยเนาะ เรามาลองดูซิมันไม่เสียหายนี่มันเป็นความรู้ติดตัวไงตราสารหนี้ฉบับแรกในประเทศไทยเนี่ยเป็นประวัติเลยนะกำเนิดวันที่15 15 15เห็นไหม15ไปไหนก็ไม่พ้น15เดี๋ยวก่อน15 มีนาคม 2448แล้วพอ48ปุ๊บก็จะเหมือนแบบพอลงท้ายได้48เนาะก็เหมือนแบบองค์ทีเนาะที่ประสูติ2548 2548ตรงนี้ก็จะเป็นเลข17ไง117 ปีตรงนี้เนาะ117 ปีนี่แหละเนี่ย นะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้ย ไม่ต้องอะไรคิดมากแล้ว ช่องของกบนาเนี่ยหมายถึงว่าฝันของช่องกบนาคนเนี้ยจะต้องเป็นเลขธนาคารออมสิน เราก็บอกว่า เนี่ยเราก็เลยมาบอกว่ามีรัชกาลที่6มีรัชกาลที่9แล้วก็วัน ปกติ109 ปี ก็เลยเอาเลขเดิมก็คือ516 615เนี่ยต้องเล่นให้ครบนะแล้วก็17แล้วก็17เหมือนเดิมสรุปแล้วไม่ไปไหนอะเลขเหมือนเดิมแต่อันเนี้ยจะต้องไปซื้อธนาคารออมสิน